กลับมารับชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับคู่ที่2ศึกเพชรยินดีของเราครับในน้ำหนัก106ปอนด์มุมแดงนี่เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับส่วนน้ำเงินก้องธรณีสันติอุบลครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆครับกระบี่ปะทะกับอุบลรูปร่างช่วงชกดูโอ้ยฮุกซ้ายตามด้วยแข้งขวาสวนหมัดมาเอาละครับเกมนี้เริ่มจะเข้มข้นมากๆเลยครับยกนี้ยกที่3อ้าวในกระตุกกระตุกมาครับมาหน้าขมำไปเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับอาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมอาศัยความเก๋าแหละครับ กระตุกจังหวะนี้ของเพชรทวีชัยครับ ดักแทงเอาหมัดขวามา วงในครับพยายามป้ายไว้ ชิงป้ายหน้าชิงป้ายหน้าอีกคนหนึ่งจะขึ้นคอครับ ยื้อกันไปยื้อกันมาตีไม่ถนัดกรรมการก็จับแยกมาก่อน แข้งขวามาเตะขวาคือหลุดเอาเจอจิ้มขวาเตะขวาของเพชรทวีชัยมาซ้ายจิ้มลำตัวมาครับ
โอ้ก้องธรณีขยับเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนด้วยนะครับแล้วก็ออกแข้งออกได้หนักๆแรงๆเพชรทวีชัยก็พยายามมีแข้งโต้นะครับไหนก็ล็อกเอาไว้ก่อน ล็อกเอาไว้ มาดูกันนะครับเกมการชกนี่ถือว่ายังสูสีคู่ขี้เลยนะครับ เดินเข้าไปชิงกันออกทีมงานก็สั่งให้เดินนะครับเพชรทวีชัยแต่ว่าก้องธรณีนั้นมาชิงเดินก่อน
โอ้โหหักล้มไปอีกแล้วนะครับเพชรทวีชัย ยกนี้นี่โชว์ลูกเก๋าเลยครับแล้วออกอาวุธดูว่าเริ่มจะแม่นยำมากขึ้นด้วยครับลูกพี่อัพมาเอาตีได้ไหมยัดมาไล่แขนกดแขนกดแขนลูกน้องจากอุบลได้ด้วยครับ โอ้โหคู่นี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับยกนี้กับยกนั้นนี่จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นหนังคนละม้วนครับเพชรทวีชัยกับก้องธรณีครับเพชรทวีชัยกระบี่กางเกงสีแดงอ้าวซ้ายจากอุบลยัดเข้าไปคืนขวาซ้ายไปครับ เน้นหนักกันที่การแลกแข้งการหวดเน้นๆซ้ายขวาคืนมาครับ
มาครับชิงกันออกหน่อยครับใครจะแม่นกว่าเอาดักเสียบคืนไปมีศอกสลับ ในครับเสียบมาพยายามเหน็บคืนเหมือนกันครับ ก้องธรณี สับแล้วลุยกันต่อแทงซ้ายหลบได้หมัดคืนแทงขวาครับ พอหลบได้ก็ออกเป็นไม้คู่เลยครับตีปลายเสียบคืนในวงในพยายามมัดพยายามบิดเอาจนได้ครับเพชรทวีชัย
ดูว่าก้องธรณีก็ได้ลูกขยันแล้วครับพยายามจะเบียดชนไปเรื่อย
อ้าว ลุยเดินนี่ครับซ้ายครับซ้ายของก้องธรณีครับ ถีบไว้ก่อนเพชรทวีชัยผ่อนหนักเป็นเบานิดหนึ่งครับจังหวะยืดหยุ่นเกม
เพชรทวีชัยต้องพยายามโต้นะครับเอาดูนะครับ ก้องธรณีได้ลูกขยันพยายามจะเบียดออกซ้ายซ้ายนี่ออกได้ดีเลยนะครับนี่แหละครับมาอีกแล้วโอ้โดนเกี่ยวแล้วก็หักทิ้งลงไปอีกเอาละครับยกสุดท้ายนะครับออกมานี่ไล่สาวหมัดเป็นการใหญ่เลยนะครับก้องธรณี ทั้งหมัดทั้งศอกมาดูว่าจะตกใจหรือเปล่านะครับเพชรทวีชัยยังนิ่งอยู่มีลูกถีบลูกแทงก็สกัดเอาไว้แต่ก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนโอ้ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับ
เพชรทวีชัยเลือกที่จะดึงหลบครับ โอ้เสียวเลยนะครับแหมสงสัยดูฉลามชนไฟที่ต่อยกระดวนนะครับเนี่ยครับพยายามจะดึงหลบหมัดนะครับ แต่ว่าต้องกะระยะให้ดีโอ้ก้องธรณีแกก็ตื้อสะบั้นหันแหลกเลยครับแล้วก็ใช้กำปั้นครับ
ใบที่3ครับไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ กลับมาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับมหาชัยชนะไฟนี้เส้นด้วยเลือดครับ